ด้วยความที่ทำกับข้าวกินเองนะคะ ก็เลยต้องมีกล่องแบบนี้ติดไว้นะคะทุกคน ก็คือเอาไว้แบ่งเนื้อสัตว์นั่นแหละว่า แต่ละวันที่เราจะใช้เราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะใช้เนื้อส่วนไหนแล้วก็เก็บในตู้ได้นาน แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ เมื่อก่อนเราจะใส่เป็นถุงไว้แล้วเรารู้สึกว่าการใส่ถุงอะมันทำให้แบบสิ้นเปลืองทรัพยากรเนาะ เราก็เลยแบบซื้อเป็นกล่องแบบนี้มาเลยดีกว่านะคะ ก็คือซื้อมาครั้งเดียวใช้ได้นานเลย ล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บง่ายด้วยนะคะ นี่ก็คือใช้พื้นที่นิดเดียวเอง แล้วก็ในกล่องจุเนื้อได้เยอะนะคะทุกคน ก็คือถ้ายัดดีๆ ก็คือถ้าเต็มกล่องก็คือประมาณ สองร้อย กรัมเลยนะคะ เราสามารถแบ่งได้เลยว่าเราจะใส่เป็นหมูเป็นเนื้อเป็นปลาอะไรพวกนี้แล้วเรามันก็จะเห็นง่ายด้วยเนาะว่าเราใส่อะไรไว้นะคะ เวลาหยิบจับทำอาหารก็จะง่าย แล้วก็ประหยัดพื้นที่แล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยนะคะ ทุกคนช่องฟรีซก็จะได้ไม่เปื้อน อันนี้ก็คือเราทำไว้ ยี่สิบ กล่องก็คือ หนึ่ง กล่องแบ่งทาน สอง มื้อเช้าเย็นเนาะก็จะตกวันละกล่องนะคะ ยี่สิบ กล่องก็จะทานได้แบบ ยี่สิบ วันเลยนะคะ เวลาไปตุนของก็จะซื้อของง่าย แล้วก็เก็บของง่ายไม่เปื้อนด้วย